เออ เว้าเว้ากันตั้งแต่มื้อวันเสาร์คันก่อนนะ
โดย
คือสองสองเจ้าที่ว่าเว้านี่เนาะ
อ๋อ โอ้ก็เดียวว่าเจ้าเก่าบ่แม่นบ่
อันนี้หันเขาติดต่อนำหลังของมันบ่ทันเพิ่นหันเด้เพิ่นยังหายเพิ่นหายหันเด้
ว้าดูสวยเข่าหอมไม่ห่วยอยู่เนาะ
เพิ่นให้ทอก
กระโตกเพิ่นก็ โตกไม้พี่น้องเอ้ย อุ้ยเบิ่งนี่ อืม ใช้บ่ได้ใช้ไม้กระด้ามบ่น้องน่ะ โอ้ใช้บ่วงเลย ปอโธ่ ใช้บ่วงเลยเพิ่นว่าเนาะมันบ่ดาดมือบ่นี่ เออชื่อจังไดล่ะนาง
น้องมีนา
น้องมีนา โอ้ บ่าวจิต ได้เห็นแล้วบ่บ่าวจิต บ่าวจิต น้องมีนามาพี่ละได นี่น้องมีนามาอยู่พี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาต่ออีก อ่าคลิปที่สองเนาะยังอยู่ในเฮือนน้องนงเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ก็ถือว่า เพิ่นก็เอาดินอ่าเข้ามาส่งเลยเด้อเนาะพี่น้องเนาะพุ่น อ่าแกรถ แมคโคร มาละบาดนี้ อ่าโธ่ จังไดอันนี้เนาะมันเป็นผักโพดนะแม่นมันถอกดินใส่ก้อนบาทนึงก่อนเป็นผักนะ เออ
แค่แค่ดินพี่น้อยเนาะมา
เออ
มันต้องถอดใส่ดัง
แม่นแม่นต้องถอกใส่หลังนึงก่อนเนาะบ่แสนเนาะมันมันจังอ่านี่แน่สินะ
ต้องถอยหลังมันจะไทยง่ายเนาะ
มันจังสบาย มันเป็นผัก
ว่าเหยียบพักกันจักเนาะ
<laughs> โอ้มีวออีกได้บ่แสน มีวออีกได้ตรงนี้ตรงนี้พูดพูดพูด
โอ้บาดเดียวได้ข่อย
เดี๋ยวคอยได้ เออเนาะ เอาเนาะกราบทักทายสบายดีเพิ่นสุผู้สุคนพี่น้องเลย เออ เข้ามาเข้ามา แม่นบัดบัดยุกด้ามขึ้นมันคุ้งสายไพ่ได้นี่ แม่นเพราะว่าเจ้าเคยเห็นแล้วว่าในคลิปนะ ยุกไปรถสายไฟขาดช็อตตวดเขาโอ้ยเนาะ
จบเนาะ
แม่น
ละลายเลยเนาะ
อันตรายพี่น้องเลย แต่เดียวว่าชีอันว่า ตัวผีของก้อยอีกนะเนาะโอ้ยคิดว่าสิลอเกอร์อีกนะ อ่าถือว่าเห็นมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยชื่นใจและ เอฟ ซี เพิ่นยังว่า แต่ว่าบ่เห็นมาก็ หาเจ้าใหม่เด้อว่าซั่น <laughs> ก็ถือว่ามาแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ อ่ากราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนพี่น้องเลยเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบมุกขอบใจทั้งอ้ายทอมมี่เพิ่นหลายๆเนาะที่ว่า ฝากเงินมาให้ อ่าเอาดิน เข้ามา ให้น้องนุ่งเนาะมาถม ห้องบ้านห้องเฮือนน้องนุ่งเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีเด้อพ่อเด้อ <laughs> มาค่ำๆเนาะ อ่าช่วงค่ำๆ
ไกลบ่ไกลเติบบ่
คันหนึ่งนั่นใดก็พอนี่ คันหนึ่งเท่าใดก็นี่
สามแสน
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 อืม อ่าตอกเล็กตะปูแป๊กๆใช้อันให้มันเป็นงามนะ น้องแหน่หาคนตีกับเล็กตะปูให้เพิ่นแหน่ โอ้อ่าตัวตัวนี้นี่ต้องพิถีพิถันแน่จักหน่อยเด้ เพราะว่าสายไฟได้ค่อนข้างอันตรายแน่
เลยได้บ่
โอ้ยคักปานยังบาดนี่ คักแล้วคักแล้ว ออกเด้อบ่ชิดเด้อ
หลังใหญ่เนาะ
ห้าเมตรก้อนเพิ่นว่า
มีแต่ว่าสิเอารถคันนี้แล้วก็สิเอาเต็ม เอาเต็มเนาะ
อยู่เท่าเต็ม อ่า
อ่าตัว
อ่าบอต้าว่าคักแท้นี่ประมาณสิบห้ารถสิบสองรถพี่น้องเลย
อ่าเนาะ
เพราะว่าเพื่อมันโยกลงได้เนาะ
พอได้บ่ตาพอ
ป๊บป๊บป๊บ อืม
เนาะ
โอ้เนี่ยป่านนั้นบ่อยากเอาสายไฟออกโอ้ย
เนาะ โอ้บุกมาเลยเนาะ
โอ้ถือว่า
เลยสายไฟเด้อ
แต่หันยังบ่อยากวิทย์เนาะ วัด โอเค ย่านแต่บาดห้องตัวนี้แล้วบาดนี่นี่ เนาะ อ่าย่านแต่บาดห้องตัวนี้แล้วบาดนี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพอสบายดีเด้อ เออน้องแนนสบายดีสบายดี
หรือว่าห้องสามรถนี้เต็มบ่เจ้าอ่ะนี่
จังว่า
เนาะนะครับแท้นี่เพื่อมันยุ่มนี่สี่ผู้เฮาเนาะ ห้องละสี่รถพอดี เพราะเพื่อเพิ่นเหยียบเพื่อยุบลงไป
เวิร์ดกว่า
อืม
ทองใหม่ๆเออ
น่ะเพิ่นหายก็มาเมื่อกี้นี่
อ๋อโดสบายดีเด้อ
มาเขา
เออ
โดสบายดีน้องเนสบายดีครับ
ว่า
โดยสบายดี
พ่อ อ่า
อันนี้มันคนละคนบ่
โดย
โอ
ในคนให้ม่อันนี้นะ
คนใหม่
โดย
อืม
ที่น้องสั่งมือนั่นน่ะเพิ่นหายก็มาเมื่อกี้นี่
โอ้รถอันโตเพิ่นแก้กระลึงกระลึงมากขึ้นนี่
จักมื้อแล้วตัวน่ะ
ฮะ
จักมื้อแล้วที่ว่าน้องสั่งไป
หลายมือเลยเด้
เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้
อ๋อ
แต่มือวันเสาร์
เห็นอะไรแล้วแต่เพิ่นแหละ
เว้า
เออ
บ่ทันบ่ทันใจ
กันแต่มือวันเสาร์ได้รถคันเท่านั้นหั่นน่ะ
เฮาแหละ
เอ
เออ
มือวันเสาร์เพิ่งจะเห็นบุญบันเป็นงาม
าเบิ่งเบิ่งเนาะ อ่าอ่าขออนุญาตนะพ่อเนาะ
เออว่าแล้วก็คือ
โอ้เว้าเว้ากันตั้งแต่มื้อวันเสาร์คันก่อนนะ
โดย
คือสองสองเจ้าที่ว่าเว้านี่เนาะ
อ๋อ โอ้ก็เดียวว่าเจ้าเก่าบ่แม่นบ่
อันนี้หันเขาติดต่อนำหลังของมันบ่ทันเพิ่นหันเด้เพิ่นยังหายเพิ่นหายหันเด้
โอ
เพิ่นให้ถอกไว้ไว้เพิ่น้ว่าของรถมันบ่มาแล้วตัวใดมาแล้วเอาตัวนั้นเพิ่นว่า
อ่าอ่า อืมอันนี้คือทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกนะนั่น
แม่น
อ่าเฮาก็คือว่าอะไรผู้เฮาอยากได้เฮาก็พาวแน่เนาะบ่มา
โดย
เพราะว่าถ้าว่าสิว่าตัวกันก็บ่แม่นมันมันหลายมื้อแม่นบ่
แม่น แม่น
อืมบอกตั้งแต่มื้อวันเสาร์
โดย
เสาร์อาทิตย์จันทร์คาน
อืม
เออ
พุธ
ขานแต่ว่ามื้อนี้
เอ่อวันคานเนาะ
วันอาทิตย์บ่
โดย
เสาร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์คานสามมื้อ
โดย
สามมื้อมื้อที่สามมื้อที่สี่มื้อนี้
มื้อที่เพิ่งจะเห็นบุญบานผลงาม
เออ
มือเขานัดกันหัน
อืม
ได้ยินประวันเพิ่นประกาศหัน
อื ม
มื้อนั้นว่าสิครัวทางไปนำว่า ผู้ใดมีเงินมีคำแล้วก็ สิโผมเด้อว่าผู้ใดอยากได้ดินล่ะว่า
อ
เอื
ม
ฝากเชตารางนอกตารางเฮือนเฮา
อ
โดย
เส้นทางทันทีเดินบ้านของเฮามันว่า
แล้วจะอ่าเพิ่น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 บ่ได้ว่านี่ใดชุมพอบ่ซั่น
คือขับรถไปเพิ่งกี้นี่คือเพิ่นบ่ได้จอดหยังเลยบ่
บ่ บ่แล้วก็พวกนี้มาเลย
เออกับกับ
เออพวกนี้มาเทาะก่อนเลยก็เขาก็ไปเลยก็พวกไร
เอ่อ อ่ากับอีกอย่างเพิ่นก็มีงานอยู่ติเพิ่นบ่ได้ตั้งใจมางานพ่อผู้เดียวติ
มีและงานหั่นมีงานอยู่บ้านนี้เขาครัวทางอะไรเขาแหละ
โอ้ อ๋อใครแน่ซะ
อืม
เออ
ยันว่าแบบ
บ
ตั้งใจสิมาเอาดินให้พ่อผู้เดียวโดๆ
่ บ่ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นของพิเศษได้
เออ
อืม
พิเศษนี่เขาหาเงินจกน้องสอกน้องแคะ
อืมใครอยู่ซั่น
ใครอยู่
เออขายดินเออแม่นเออแม่นแล้วคิดดูเออ
ยันว่ามาแต่ไกลเพื่อสิมางานนี่แหละอ่าเนาะอ่าคล้ายๆ
บ่ได้ก็
แม่นยัง
กัน
ตั้งจิตตั้งใจมาแล้วบัดเอาอันใหม่ติ
ดอก บ่นี่ก็มีมีบอนเขาเห็นหันครัวทางหั่นแหละทางอยู่ในบ้านนี้
อ่า อ่า อ๋อ เอาถือว่า
ก็ คันว่าพ่อบ้าน เออเพิ่นโทรติดต่อมานะ
อื
รถคันตัวนั้นหั่นนะ
ม
เอาบ่เป็นหยังซะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเออมันบ่ทันจิตทันใจอะไรก็คือว่าแหละตัวนี้มัน
แม่นแม่นแม่น ถือว่ารวดเร็วทันใจบัดนี้เนาะโอ
โดย้ ให้มันทันใจเพิ่น
อ่าลูกว่าประมาณสี่ห้องสี่รถเนาะมันจังสี่
จังว่านี่
แต่ว่าใช้สามนี่บัดเพื่อมักน้ำนี่ยันมันอาจจะมันยุบได้
แม่นแหละแม่นแหละ
พันสามนี่เต็มอยู่แต่ว่าบ่อยากมาตรฐานปานใด
แต่บ่มาตรฐานปานใดเนาะ
เอาเพื่อเพื่อเพิ่นดันให้เพิ่นเหยียบลงนี่ยุบได้นี่บัด
แม่นแล้วแม่นแล้วถึกแล้ว ถึกแล้ว
อ่า
เออ
เพื่อ
เอารถมาอยู่มาเหยียบ
ห่อนี่ลงไปบัดยุบอีก
เออ
มันกับมันบ่แม่นดินแห่เด้เนาะ
แม่น
อ่ามันบ่แม่นดินแห่
มันเป็นดินดินโคกบ่อันนี้
ดินโคก
แน่แหละดินแค่บ้านนี่แหละนี่
เอ
อื
อดินแคมบ้าน
จัก
ม
เนาะ
สักคำใด
ใหม่สดๆเลย
หมดทุกคนนั่นแหละ
ว้าจังได้บาดนี้เนาะ ทางนั้นคือโกนพักทึมพั่มทึมพั่มเลย จังไดคือสิโกนจะแซวละบัดนี้โดยสบายดี
ยุกง่ายบ่ต้าเอ้ย
<laughs> ยุกย้าย
ยุกง่าย
โอ้น้องสบายดีน้องน้อง โอ
โดยสบายดี้เด้อ
ยสบายดีโอ้แบบอ่ามันเข้าห้องนี่บ่ได้บัดนี้
แม่น
อื
ขนาดก็แม่นจ้ะฮะ
ม แม่นเบิดแล้วฮะ
แม่นนี่บ่คันนี้กะ
แม่นดิแต่ว่าเพิ่นพา
ห่วย จะคันก็รถเพิ่นนี่
เพิ่นพายุกง่ายไว้
แน่ชอบนั่นน่ะ
โอ้
ตรงนี้
บ่ยังทันอยู่เพราะว่าพี่เพิ่นสิเอาลงห้องใต้ก่อนเด้
ท่านอยู่ห้องนี้ ท่านอยู่พี่
ห้องใต้ห้องนี้ก่อนบ่พาวปานใดก็ได้
เขาก็ไปเรื่อย
ค่อยๆไปก็ได้จังหน่อยหากมันขาดเด้
นั่นน่ะ
เขียนจกจุ่มจุ่มเยอะไปยังบ่
ปาตัวรถจะคันก็ฮอรถนี่ สอง สองคันบ่
อ๋อ
เออเล่นไปเล่นมาเนาะ
ไปเนาะ
อันนี้ห้าอันนี้รถห้าเม็ดก้อนแล้วพอ อันนี้โอ้ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นถามได้อาจักเม็ดก้อนบ่ต้าว่าซั่น
ชอบเนาะ
แม่น
ตกใจเนาะ
อ่าห้าเม็ด
ก้อน
ตึ๊บมาตึ๊บของนี่
ก้อน
ต่อสามแสน
ง่ายเลยมัน
ต่อสามแสนพร้อมดันในเลยพี่น้อง
เออ พวกเข้าห้องนั่นน่ะ คือเข้าห้องเดียวเลยก็ได้เข้าห้องเดียวก่อนสิเป็นหยัง
แต่ว่าห้อง แต่ว่าแต่ว่าห้องตัวนี้นี่ระวังสายไฟเด้ห้องจุดท้ายนะเพราะว่าสายไฟมันเข่งเลยเด้
มาสบายดีก่อนเนาะ
อ่ามันมันสายไฟมันเข่งเลย
โดยสบายดีเด้อ
อื ม
เต็มที่บัดนี้เนาะอ่าถือว่าสมหวังแล้วบัดนี้
มามื้อนี้เลยเนาะน้องแหน่เนาะ
โดย
อยู่ในบ้านนี่บ่
โอ้หมอกพี่เรางามจังเนาะ
โดย
<laughs>
นี่พี่น้องเอ้ย
ความงามเนาะเอาเบิ่งอ่าเดี๋ยวหลีกรถเพิ่นก่อน
เป็นหยังคนแบบว่าห้างใหญ่มันก็บ่ตาย
เนาะอ่าน้องอันอ้ายอันขอไม้คืนหน่อยเนาะอ่าโอเค
ที่สองมาแล้วพี่น้องเลย
แต่ว่าย่านอ่าแต่ตัวนั้นแหละมันสิยากสายไฟเนาะ
บ่บ่เป็นหยัง
ฮะบ่เป็นหยังบ่ยันยันว่ามัน
มาเลยสิโยเอา
อ๋อ อ่า มีมีมีแต่เอารถฟอร์ดดันเอาเนาะ รถไทยคูโบต้าอะไรพี่น้องเอ้ยรถฟอร์ดก็ได้ <laughs> อ่า โหด สายลั่นพี่น้องเนาะเอา ฟุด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 เลย อืม ยับ เอิดเนาะ ห้องเฮือนมันจ้อพี่น้องเอ้ยจำบ่บ่เก่งบ่ นี่ลีห้อยมีหะได้เนาะ ไอ้บอต้าครับนี่ก็เสานี่ห้อยยันไปอยู่พี่น้อง อ่า โอ้เนาะ มามา
มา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 
อืมโอเค เอามา โอเคโอเค ปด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 เนาะ โอ้
รถใหญ่เติบได้เนาะ
เจ้าไม่ได้บ่เชนเลย
จะใหม่บ่
คิดว่าเจ้าเก่าเจ้าเจ้าเจ้าเพิ่นช่างตอนบิดหางแกรถแมคโครเข้าไปที่นี่
โอ้ ถือว่าถ่าหลายมือพอสมควรเติบเนาะ
แม่นสามมื้อ
ใส่ไพ่เด้อ เดินหน้าไปอีกนิดนึงเนาะ
เดิน เดินหน้าไปจักหน่อยโอเค
ไปอีกไปยังบ่ตา
นะ
ไปอีกยังเพื่อน
เนาะ ไปจ้ะ
ไปอีกนิดนึง
เมื่อไรเฮาก็ยังเอารถอันนั่นถูกเอาเนาะพอแชนพอตาได้แล้ว ตาได้แล้ว
โอ้ยกระปูเนาะ
โอ้ย
สบายดีเด้อเนาะครับบ่ตาเพิ่น
โดยสบายดี
ยังกระปูบ่
กระปู
โอ้ยน้อยแก้กระปู
โดยเนาะ
อ่าน้องแววตาเนาะ
คือว่าอะไรมันค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ถ่ายพร้อมกัน
เอาบรรยากาศนำกันพี่น้องเนาะ อ่าที่จังว่าเพิ่นมาส่งดินพอดีพี่น้องเอ้ย
ฮะ เห็นยัง
แม่นก็เลยเตรียมมาแล้วพี่น้องเอ้ยกินนี่เนาะ
บึ้ง
อ่าเตรียมจะเมื่อแล้วรถกินนี่
ไผ ช่างว่ามีบึ้งแท้
เออ ถือว่า
บ่ บึ้งไหน
โอ้ย
แม่นบ่
เจ้ายังหมดได้ทำคอยเขาได้กับปูแดงพุ่น
บูแดงบ่
เออ
ตาก็บึ้งเนี่ยเจ้าเคยกินบ่
ดีแล้วพี่น้องเอ้ย
เคยอยู่
มามื้อนี้ก็ได้เห็นแล้วเนาะเพิ่นมาส่งเป็นที่เรียบร้อยอ่า
สอง
สองว่าสองคันบ่
แม่นสองคันพุ่นว่ะ
ถือว่ารถใหญ่เนาะ รถใหญ่พอสมควรเติบอยู่ แม่ แต่ ตามรถนี่เป็นพอดีเลยตามรถเล่นเล่นรถหลงพอดี
ฮะ แม่นแต่นี่เพิ่นก็สิใช้ซี่ได้บ่แซนเพิ่นสิใช้ซี่เพื่อเหยียบเพื่อดันเข้ามาพี่เด้
ฮะ อ๋อบ่ใส่รถนึงเนาะ
บัด อ่า
ใส่ได้สิ
แต่ว่าเพิ่นสิใช้พุ่นอีกแล้วก็เพิ่นสิถอกอีกดันเข้ามาสินะ
โอ้หาตัวมันมันคือบ่หลายแล้วบ่ตาย
อ่า
หากตัวว่าใส่สามรถนี่พอดีแล้ว
แต่แต่
มันจะได้ชาออกหลายบ่แล้วน่ะ
อืม อ
สามรถนี่ถือว่าเต็มที่เลยเด้
ืม อืมอืมเนาะอ่าจะว่าสามรถพอแฮงดีแล้วจังลดค่าใช้จ่ายเฮาลงไปอีก
เออ เออ แม่น หากหากเขาให้เพิ่นถอกไว้เพื่อไว้ข้างนอกก็ได้ถ้าคือว่ามันยุบเฮากับคนเข้ามาสินะ
แน่
อ่าสิได้ ไปไปไปเบิ่งทางเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยสิพากันเฮ็ดหยังกันนะ
เพิ่นสิยกย้ายอันออกได้บัดนี้ฮะ
ลุงใหญ่บ่นี่นะ
ช่วงย้ายครอบครัว
ยกย้ายอ่าต้นพริกใหม่
ไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
กระปูแดงนี่ก็คือมีหน่อยโตแท้กระปูแดงนี่
ใช่เลย
ว่าสิเอาว่าสิเอาเมื่อปล่อยทางบ้านเห็นแพบ่มีได้ทางบ้าน อันนี้อันนี้มันเป็นตัวแม่บ่นี่เนาะ
ตัวผู้
ตัวผู้โอ้ยเนาะได้จักคู่หนึ่งสองคู่นี่ครับ เมื่อปล่อยชะนูดินแห่ไว้พี่น้องเอ้ยปุ้ย บ่จิตเพิ่นว่าเพิ่นเห็นบึ้งพี่น้องนี่ เนาะตัวบึ้งนี่มันมีพิษอยู่จักนี่ ครบนี่ น้องแนน ตัวบึ้งนี่เคยกินบ่ ระวังมันครบเด้อ
โดย
มันครบนี่เพิ่นว่ามีพิษเด้ เป็นบ้าเด้น้องน้องแหน่เคยได้ยินบ่ อ่าต้องต้องไล่โจมเด้ อ่าต้องไล่โจมเด้อ <laughs>
เพิ่นว่าเนาะ เอาเอาไม่บ่นี่น่ะ
ตัวเนาะ
โอ้เอามาแล้ว
ถือว่า
มันสิบสองรถ
ทันใจ ทันใจอยู่พี่น้องเลยเนาะ ไวคักปันยัง ตัวคันก่อนนะสร้างสามมื้อเพิ่นว่าเนาะ กะ จังใดอ่ากราบขอโทษขออภัยนํพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจังใด ผู้เพิ่นอยากได้ก็ตั้งตัวอยากได้ ผู้ใดไวกับผู้นั้นได้เพิ่นว่า ถ้าว่าคืออันบ่ดันในพอบนี้รถหนึงเท่าใดเด้ใช่เนาะนี่
บ่ดันบ่
โดย
แต่ว่าเขาก็บ่ได้ถามผู้บริหาร
เอ่ อ แต่ว่าอยู่ทางบ้านน่ะแม่น สองแสนห้าหมื่น เด้แต่ว่าบ่ดัน
แม่นแหละสองแสนห้า สองแสนหกนี่แหละ
อ่าประมาณ สองแสนห้าหมื่น แต่ว่าดันในพร้อมเลย สามแสน อยู่บ้าน
ก็สิคือกันนั่นแหละ
อืมนั่นนั่นก็หาเม็ดก้อนทำกันเนาะ ตามเม็ดก้อนบัดนี้อิงตามระยะจกดินใกล้ดินไกลอีกเด้อบัดนี้ จำจกดินอยู่ไกลๆเนี่ยเพิ่นก็เอาแพงขึ้นจักหน่อย
สองรถกัน
<laughs>
อ่า
ค่าน้ำเมือกน้ำมันว่าซั่น
พอได้นี่พี่น้องเนาะ ตามรถนะพอดีเลยห้องห้องละรถเนาะ
ห้อง
แม่น
ห้องห้องละ ห้องละรถพอดีเลยเพิ่นว่า
ดีเราแน่
แต่ว่ายูบก็ยูบบ่หลายดอกยามนี้เนาะแต่ว่ายามฝนเลยแม่นน้ำเฮาเต็มที่เด้
หลายมือพอสมควรเนาะ
อ่ายามนี้ก็มัน
มาพี่น้องเพิ่งฮอดคิว
ก็พอดีบ่ว่าก็
นี่ก็ยังเอา
ฮะ
ตามรถมันพอดีเลย
กะ
สามรถเนี่ยผู้ดีผู้ดีบ่อันนั้นเลย
อืม
ตัวก็ผูก
แม่นพอดีเพียงเลยแต่ว่าบาดมันยูบมันหยังเลยบ่ฮู้ตัวนะแต่ว่าเรื่องเต็มตอนเพิ่นเข้ามาเต็มแท้เนาะ
เต็มแท้
แต่บาดมักน้ำมักในพุ่นนี่มันยูบเฮาก็ขนเข้ามาใส่มาอีก
วันนี้วันนี้เพิ่นสิเฮ็ด
เกลือนั่นแหละ
<laughs> กะเกินเกินไว้ก็ดีนะ เกินเกิน
เกลือแล้วนี่คันว่าไปก็เอา
ไปไปไว้ก่อนก็ได้ก่อนเนาะโอ
สี่คัน้นั้นพอดีสอบครั้ง
ยเราเอง
อ่าคือว่าแล้วนี่บอลจุดสวดที่พ่อก็ไล่ลงอ่าเพื่อมันเต็มตัวนี้นี่
แม่น
เพื่อเต็มตัวนั้นแล้วก็วักตัวนี้วักตัวนั้นจีนะ
เลยพี่น้องเนาะ
อ่า
ปรับปรับเลย
บัดนี้เพื่อรถเพิ่นเหยียบลงไปเพิ่นยูบลงไปกันได้นี่นี่รถยังบ่ได้เหยียบรถยังบ่ได้เคลียร์เด้
พักตัวนี้ให้น้องพักบุ้งข้างใน แต่ว่าแต่ว่าอย่าเอาก็ตัดออกเลยเอาเอาเอามีดมาตัด
อืม บึมบับบึมบับมาคราวเดียวนึงพี่น้องเอ้ย อ๋อตัดภาพมาบัดนี้รถเนาะอ่าถือว่า
ว่าอัน เออโดยขอบใจเนาะ
ดดอ่าดกอ่าเด็ดผักบุ้งกับเชล
เด้อซอยพัก เด็ด
วงแซวแล้วยับ
พักซอยเพิ่นก่อน
ย้ายออกเลยบ่ตาย
เอาออกหมดเลยบ่บัดนี้
เอาออกมาเลยได้นี่น่ะ
เอ
เพิ่นว่า
เพราะว่ารถมามันก็สิตรงมาเลย
อ
ไผได้ได้ก็เด็ดเอาเพิ่นว่า
ทูโนเฮ็ดได้สิข่อยบัดสองเบื้องผู้บาดนี้
แล้วกันเจ้าบ่ได้ครับ
อย่าดอก
บ่ได้เด้
เนาะให้น้องนุ่งเด็ดให้ข่อยก็ได้
แต่เก่าว่าตาเมื่อปลูกเลยแต่เก่าน่ะ
บ่ผักบุ้งนี่บ่ปลูกดอกบ่ปลูกดอกผักบุ้ง
ฮะ แล้วแต่เก่าเห็นพักอยู่ไทยก็เอามาปลูกหมดเนาะ
ข่อยอยากได้แต่ผักอีตูกับอ่าจังใด
มันบ่ค่อยมีผักอีตู่เนาะแถวบ้าน
แม่น
อ๋อเพราะช่วงนี้
เจ้าชื่อในมันน่ะมาว่านน่ะเขาเดียว
มันหน้าแล้งเลย
มันออกกับอยากเหี่ยวยามนี่นะผักอีตูนั้นอยากค่อนข้างจะ
ต้อง
เดี๋ยว
ปลูกยากอยู่
นิดน้ำต้องนิดน้ำต้องเห็นน้ำหยดน้ำหยดรถ
แม่ได้
อ่า
<laughs> ต้องเห็นน้ำหยดรถ
เอามือพัดผักบุ้งอันน่ะไฟแดงเจ้าว่าเอาดิ
แล้ว
เป็นอะไรบ่แซ่
ฮะ
อ่าแบบว่าโอ้ให้มันลุกขึ้นน้ำหมอกกระทะบ่
ให้ลูกหลังหญ้าไปแล้วเนาะเห็นบ่คลิป
บ่โทเนาะ
ไปคุ้มเลยบ่
ข่อยเห็นอ่าคลิปนึงเพิ่นใช้ลูกน้องเพิ่นเฮ็ดอ่าผัดผักบุ้งไฟแดงให้กินโอ้ยเราเอาหม้อกระทะไปผัดอยู่ไฟแดงพู้
เป็นหลอกกันเนาะน้องนุ่ง
อ๋อ
<laughs> ผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะ
ไฟเขียวพลาดบ่ได้เลยติต้องไฟแดงอย่างเดียว
ผัดเขียวไฟบ่ได้ นี่ต้นหมากกระแตบหรือว่าต้นหมากถั่วแห่นี่ย้ายไปปลูกแกนพู้
เออแม่ได้ยังน้อยทุกคนได้อยู่
อ่าน้องน้องนุ่งก็เอิ้นหมากกระแตบคือกันบ่นี่หรือหมากถั่วแห่บ่นี่นี่นี่
อืมโอ้น้องตัวเฮ
หมากถั่วแห่ อ่า เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ฮู้ได้ใช่ว่าหมากอีแตบนะ
มีผักหอมน้ำน้องนุ่ง
อ่าเป็นจังได๋หมากกระแตบเพิ่นว่า
ขนาดน้องก็บ่ฮู้คือกัน
อืมคือเอิ้นตามชื่อบัดย่ำมันชื่อดอกพี่น้องมันเสียงดังแต๊บเนาะแต่ว่าถ้าจริงกับหมากถั่วแห่เดียวกัน
แต่บ้านชุมเฮาพากันเว้าเรื่องนี้ตั้งแต่น้อยเนาะตั้งแต่
<laughs>
แต่น้องเอิญน่ะ
โบราณโบราณ
ฮะ
แร่
แร่
เนาะแร่
อ่าแร่เนาะ
ได้อยู่เนาะ
คือหมากกระแตบซำแร่
แร่เออ
ซำแน่นะคือน้องแหน่ซำแน่น่ะเนาะ
เออ
<laughs> จักแร่จักแหน่ก็ว่ากันโอ้ย
เว้าภาษาเพิ่นบ่เป็นก็เรียนเว้านำเพิ่นนี่แหละพอจักเนาะ
อืม แม่นแม่นอ่าผู้ใดมือใหญ่ก็เด็ดเอายุมเอาใช่
สาวเวียสิไปผ่ากระต่ายน้อยสาวเวียเด้นี่
อืมดีใจอยู่บ่น้องแหน่
โดยดีใจหลาย
อืมเห็นดินมาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
แต่กี้รถรอเกอร์เนาะ
หลายมื้อที่รอคอย
โดย
เอฟ ซี เพิ่นก็รุ่นอยู่ได้อย่าซักซ่าหลายได้ว่าซั่นไวๆแน่ว่าซั่น
โดย
แต่ว่าจังได๋ถ้าเจ้าเก่าน่ะเพิ่นบ่เว้าหยังบ่น้อง
อันนี้คนใหม่บ่เจ้าใหม่บ่
อ่า
โดยคนใหม่อันนี้นะ
โอ
คนใหม่
้
ก็คือเว้าเลยเนาะมันมันมันหลายมื้อแม่นบ่
เฮาก็อยากได้ไวเนาะ
โดยหลายมือแล้ว
กับอ่าคือเพิ่นน่ะจกดินขายโดยเฉพาะอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าจกดินขายโดยเฉพาะอยู่แล้วสินะเฮาบ่เอาแล้วก็อ่าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเพิ่นก็มีหลายคนอันนี้อยู่เนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้มีแต่ทางน้องแหน่เพิ่น
ใส่ห้องหนึ่งสามกองซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันยุบแล้วก็ค้นเข้าไปตะกี้บาวต้าว่าอาดับห้องละสี่พี่น้องเลย
เพราะว่าอันรถเพิ่นหลังใหญ่คักเนาะ
อ่าหลังไงแต่ว่า
คือว่าสามแสนก็สมควรอยู่
อืมใส่สามห้องสามกองไปก่อน
ผู้ซอยพักก็ทำแบ่พวกทั่วบ้าน
กลัวอีกบ่สิบ่เผยมันแป๊บเดียวบุบบับบุบบับแล้วแหละเนาะ
ถ้าเอาแล้วเดี๋ยวรถเกดินเพิ่นมานี่เอาบ่ทันนะ
โอ้ยออมยอบแล้ว เพราะว่าจักว่าสิได้มั่งหัวพร้อมจักบ่ได้มั่งบ่นี่เนาะ
บ่ละเนาะ
ถือว่าพักน้ำมันนี่น่ะเบิดเลยไปจักนี่
อืมเบิดเลยแหละ
ป๊าดตัวเสียดายเด้ข่อย
อ่าน้องๆบ่ได้เอาออกบ่บ่เผ็ดตัวนี้
งามก็งามเนาะ
พี่ได้ตีนรถเพิ่นนี่ตกพี่ได้น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าได้เพื่อเพิ่นโตงสิโอ้โหรถเพิ่นยาวได้ตกนี่รถนี่ฮะเรือเพิ่นสิถอกอยู่นี่แหละเพิ่นสิเอารถอ่า
ถอยหลัง
พอดันเอาบ่ถึงเพิ่นเอาดันเอาก็คือเก่ารถคูโบต้าเพิ่นน่ะคันบักใหญ่นึงพี่ตีนมันต้องย่อไปซี่ด้วยมุนดิปุ้ยน้องนุ่งเอ้ย
สิได้ผักบัวนี่
เบิดเบิดบัดนี้เบิดกันโอ้ย
ยกเอาได้ผักบัวนี่
ลบขึ้นเลยคนขึ้นเลยบักพริกนี่ผู้ไป
โอ้ยบ่ได้ซ้ำลกก็ได้
ปลูกทั้งผู้ <laughs> อ่าโถเนาะ
สิได้ผักเด้เนาะ
แม่นสิได้พักพวมงามหมักถั่วหมักพริกพี่น้องเอ้ยพวมงามๆเลยอ่า
อันนี้ก็บ่ได้เหยียบบ่นี่บ่ตา
ร้อยทั้งร้อยรถอ่าแถวน้ำนี่นะต้องได้นี่อยู่แล้วนี่อ่าเพราะว่ารถเพิ่นบักใหญ่ๆนึงเพิ่นสิหักระยะจ่อๆตรงๆเข้ามานี่บ่ได้ดอกมันสิเบียดกับเสาเจ้าว่าบ่พอ
แม่นแม่น
เนาะพักนี่ต้องได้อ่าอ่าต้องได้ลกออกอยู่แล้วเนาะวันนี้เพื่อรถพอรถหยังมาดันอีก
ตัวเอาไปไหน
อืมบ่ฮอดดอกเอาชั่วโมงเจ้านะ
อ่าเพราะว่ารถเพิ่นสิโตงมาเชิงนั้นเนาะ
ว่าแต่มุ้งนี่วะ
อืม
เออ
เอาแต่เบิ่งหั่นน่ะใกล้ลานะคนคนลา
แต่ว่าเบี้ยงพริกตัวนั้นได้บ่ฮอดบ่บ่ฮอดบ่
เออบ่ฮอดดอก
บ่ฮอดโอเคจะไข่แน่ฉันเนาะ
อายุซั่นเนาะ
อ่าฉันบ่ฮอดก็ได้
เออเนาะพี่น้อง
อ๋อพี่น้องเลยเนาะมันก็เวลานาทีก็ยาวพอสมควรแล้วก็สิค่ำแล้วพี่น้องเนาะ
ขุดผักบัวไปบ่งวงใหม่ไปปลูกบ่อนใหม่ผักบุ้งป้าไว้นี่
คือว่าอ่อนละ มื้อหน้ามื้อในสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเลย
ให้รถเหยียบเลย <laughs> รถเหยียบแล้วก็พงขึ้นมาใหม่อีกอยู่ดอก
อ่า <laughs>
มันอันนี้ยากอยู่อ๋อโตได้เต็มคุเลย
ใหญ่
เต็มคุแล้ว
อืมเต็มกระถางเลย
ใหญ่ ใหญ่
เด้ขุดเอาในแม่ตัวที่อันเวทดกแล้วมันอะไรน่ะมันขาดนี่
เอาเอาเอาน้องแววตานั่นปักอันยังนะปักปักบัว
ฮะ อุ้ยเนาะมาเหยียบผักเพิ่นอีกแล้ว
บัวเพิ่นน่ะเนาะหน่อยน้องนุ่งให้ต่างน้องนุ่งยิ้มได้แกงเสียมไปน้ำนี่ลูกพายแตกโคบไปด้วยเนาะ
มีสองบ่อนเดี๋ยวขอดูสิหาเบิ่งดู
<laughs>
นี่มาก็บ่ได้พักเลยเด้อนี่มาก็มาเลยได้ยินว่าพวก
อืม
มีบ่เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้เพิ่นคนเอาแต่ผักบัวพี่น้องเอ้ยเสียดายป้าทางน้องเพิ่นเฮ็ดหยังจะหอมแท้เนาะหอมไม่ห่วยอยู่ ปอสวยเข้าพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีล่ะ
สบายดี
ว้าดูสวยเข้าหอมไม่ห่วยอยู่เนาะกระโตกเพิ่นกับโตกไม้พี่น้องเอ้ยอุ้ยเบิ่งนี่อืมใช้บ่ได้ใช้ไม้กระด้ามบ่น้องน่ะโอ้ใช้บ่วงเลย
บ่วง
ปอโธ่ใช้บ่วงเลยเพิ่นว่าเนาะมันบ่ดาดมือบ่นี่เออชื่อจังไดล่ะนาง
น้องมีนา
น้องมีนาโอ้บ่าวจิตได้เห็นแล้วบ่บ่าวจิตบ่าวจิตน้องมีนามาพี่ละไดนี่น้องมีนามาอยู่พี่
ได้ประเทศยังน่ะบ่ตะ
นี่เด้นี่
อ้าเพิ่นช่วยเขาเนาะ
น้องมีนาชื่อคือกันกับอ่าภรรยาบ่าวจิตเลยพี่น้องเอ้ย
เขาเพิ่นก็ขาวงามอีหลี
แม่นแม่นเนาะเนาะอ่าคลิปมันก็ยาวเลยพี่น้องเอ้ยคือจะได้จบคลิปก่อนเด้อบัดนี้เด้อเนาะเอาน้องอ่าสบายดีเด้อโอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้อยู่เบิ่งจนเบิดทุกคันดอกเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่ามื้อหน้าสิขึ้นมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางอ้ายท็อปมี่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ว่าอ่าสดสวยกับครอบครัวของน้องนุ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปร่ำรวยเงินทองสาธุรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง
โดย สบาย
เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ยก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย